สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับวันนี้กลับมานะตรงตะวันออกกลางกันนะครับว่าว่ามันก็มีการสู้รบกันนะครับระหว่างเฮซบอลเลาะห์กับอิสราเอลนะครับทางตอนเหนือนะครับของอิสราเอลเนี่ยก็หนักขึ้นเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันจะลุกลามไปยังไงนะครับ แต่วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับของอาวุธของอิสราเอลนะครับว่าเป็นอย่างไร ข่าวแปลนะครับบอกว่าไอออนโดมนะครับดีดตัวเข้าสู่ปฏิบัติการเพื่อจะหยุดจรวดสามสิบลูกนะครับที่ถูกยิงโดยเฮซบอลเลาะห์นะจากการโจมตีอิสราเอล บนกล้องนะครับระบบป้องกันภัยทางอากาศไอออนโดมนะจุดไฟขึ้นเหนือท้องฟ้าของอิสราเอลท่ามกลางการโจมตีไอออนโดมนะครับสกัดกั้นบรรดาจรวดสิบลูกนะครับจากสามสิบลูกที่ถูกยิง เฮซบอลเลาะห์นะครับโกรธเป็นควันภายหลังบรรดาการโจมตีทางอากาศของ ไอ ดี เอฟ สังหารพลเรือนสามรายในเลบานอน เฮซบอลเลาะห์นะครับยิงการโจมตีของบรรดาจรวดต่างๆนะครับใส่ไปที่เมืองเคอร์ยาตนะชโมนาตอนเหนือของอิสราเอล จรวดบางส่วนนะครับสามสิบลูกเนี่ยได้ถูกยิงไปที่นะเคอร์ยาตชโมนานะตามข้อมูลของ ไอ ดี เอฟ สิบลูกนะครับของการยิงวิถีโค้งนั้นเนี่ยได้ถูกสกัดกั้นนะครับโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศไอออนโดมนะครับจรวดลูกหนึ่ง โจมตีกระทบนะเข้าสู่สนามของบ้านหลังหนึ่งในชุมชนใกล้เคียงนะครับของ เอ่อคาฟาบราม บรรดาจรวดต่างๆนะครับที่เหลือกระทบใส่บรรดาพื้นที่เปิดต่างๆและก็ไม่ได้มีรายงานนะครับของการบาดเจ็บ หลายวิดีโอนะครับบนสื่อสังคมเนี่ยได้แสดงให้เห็นว่าไอออนโดมกำลังจุดไฟขึ้นนะครับนะในบรรดาท้องฟ้านะของอิสราเอล ในการโต้ตอบนะครับบรรดาเครื่องบินนะครับไอพ่นเนี่ยได้โจมตีตำแหน่งการยิงจรวดของเฮซบอลเลาะห์ในเมือง เทเบนะครับของเลบานอน ไอ ดี เอฟ นะครับได้กล่าวว่าเฮซบอลเลาะห์ได้ยิงการโจมตีนั้นเนี่ยไปที่เมืองเคอร์ยาตชโมนาจากตำแหน่งนี้ นอกเหนือจากนี้นะครับตำแหน่งการยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังหนึ่งในอาหรับอัลนะครับเอ่อลูอิเซ ยังได้ถูกใช้นะครับในบรรดาการโจมตีต่อเมืองเคอร์ยาตชโมนานะก็ได้ถูกโจมตีนะครับโดย อากาศยานลำหนึ่ง ในวันที่ห้ามีนาคมนะครับการโจมตีของ ไอ ดี เอฟ ในหมู่บ้านฮูลานะทางตอนใต้ของเลบานอน ได้สังหารพลเรือนไปสามรายนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยทหารอิสราเอลได้กล่าวว่าพวกเขาได้พุ่งเป้าหมายอาคารหลังหนึ่งนะที่ได้ถูกใช้โดยเฮซบอลเลาะห์ในฮูลา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนะครับได้ประกาศว่าบรรดาการโจมตีต่างๆของเฮซบอลเลาะห์ต่ออิสราเอล ได้กำลังทำประเทศนั้นนะครับใกล้เข้ามามากขึ้นนะครับที่จะมีหนึ่งการตัดสินใจนะเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารในเลบานอน โยแอฟ กาแลนนะครับได้สร้างการกล่าวนั้นในขณะที่มีการประชุมนะครับกับทูตพิเศษของสหรัฐในภูมิภาคนั้นเอมอสนะครับฮอสตีน อิสราเอลนะครับได้กำลังค้ำยันนะสำหรับสงครามกับเฮซบอลเลาะห์นะนับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคมนะเมื่อฮามาสได้เริ่มการโจมตีต่างๆนับตั้งแต่ แปด ตุลาคมนะครับเฮซบอลเลาะห์ได้โจมตีบรรดาตำแหน่งทางการทหารต่างๆของอิสราเอลตลอดชายแดนทางตอนเหนือ บรรดาการต่อสู้กันอย่างชุลมุนนะครับบนชายแดนอิสราเอลเลบานอนนะได้มีผลในการเสียชีวิตนะของพลเรือน เจ็ด รายแล้วก็ทหารนะสิบ ราย เฮซบอลเลาะห์นะครับได้ให้รายชื่อนะครับบรรดาสมาชิกนะสองร้อยสามสิบสาม รายนะครับผู้ซึ่งได้ถูกสังหารโดยอิสราเอลในช่วงระหว่างการปะทะต่างๆนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็แสดงให้เห็นว่าการสู้รบนะครับนะในทางตอนเหนืออิสราเอลนะ กับเฮซบอลเลาะห์นี่ยังเข้มข้นอยู่นะครับก็เรียกว่าโจมตีกันอุตลุดทีเดียวนะแลกยิงกันรายวันน่ะ แต่วันนี้ที่จะมาพูดกันเนี่ยก็คือเรื่องของไอออนโดมนะครับของอิสราเอลซึ่งจะเห็นประสิทธิภาพนะครับค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะจากภาพที่ปรากฏนะครับว่ามีแสงวาบนะเหมือนจุดไฟบนท้องฟ้าเนี่ย มาแสดงให้เห็นว่านะนี่คือสิ่งที่อิสราเอลมั่นใจนะครับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตัวเองที่มีเหนือกว่านะพวกเฮซบอลเลาะห์แล้วก็กลุ่มต่อต้านต่างๆในซีเรียนะครับที่กำลัง โจมตีใส่อิสราเอลเนี่ยนะครับด้วยเหตุผลนี้นะครับผมถึงเชื่อว่านะครับถ้าสู้แบบนี้นะครับไม่มีทางนะที่จะไปสู้อิสราเอลได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ